ยิปมัน หรือดอนนี่เยน หวงเฟยหง หรือจ้าวเหวินจั๋ว ชื่อเหล่านี้คงคุ้นหูเหล่าคอหนังบู๊ชาวไทย ทั้งสองเป็นดาวค้างฟ้าแห่งวงการบันเทิงจีนและฮ่องกง แต่ทราบไหมครับว่าดาวสองดวงนี้ไม่กินเส้นกันมากว่าทศวรรษแล้ว วันนี้ The Digest Original พาทุกท่านย้อนอดีตไปดูความขัดแย้งในวงการมายา เตรียมป๊อปคอร์นให้พร้อม แล้วไปรับชมด้วยกันเลยครับ ดอนนี่ เยน หรือเจิ้นจือตัน เป็นนักแสดงชาวฮ่องกง เกิดที่มณฑลกวางตุ้ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในวัยแค่ สิบเก้า ปี ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันศิลปะป้องกันตัวจีนที่สหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมที่ฮ่องกง จากการแสดงเรื่องหวงเฟยหงถล่มวังบัวขาว แต่บทบาทที่เรารู้จักดอนนี่เยนได้ดีที่สุด คือปรมาจารย์ยิปมัน แห่งกังฟูหยงชุน ซึ่งขึ้นสู่จอเงินในปี สองพันแปด จนได้รับรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์ปักกิ่งครั้งที่ สิบหก ซีรีส์ยิปมันนี้โด่งดังสุดๆนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า นี้ก็ปาเข้าไป สี่ ภาคแล้ว ทีนี้เรามาลองดูคู่กรณีกันบ้าง จ้าวเหวินจั๋วเกิดในวันที่ สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในมณฑลเฮหลงเจียง เมืองฮาร์บิน เป็นนักแสดงผู้เชี่ยวชาญในศิลปะป้องกันตัว หรือว่าเชี่ยวชาญหนังบู๊แอคชั่นนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เริ่มโด่งดังมาจากบทบาทสมทบในภาพยนตร์เรื่องปึงซี่เง็ก ท่าแท้วีรบุรุษ จากนั้นมีบทบาทในภาพยนตร์เรื่องเล็กเรื่องใหญ่มาเรื่อยๆ จนมาโด่งดังเอาจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเจ็ดกระบี่แห่งเขาเทียนซาน ที่ฉีเคอะกำกับในปี สองพันเจ็ด แล้วสองดารานี้มาขัดแย้งกันได้อย่างไร เรื่องเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสอง เมื่อจ้าวเหวินจั๋วถูกกล่าวหาจากกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องพยัคฆ์ร้ายพันเก๋า หรือว่าภาษาจีนชื่อเทอชูเชินเฟิน ว่าดึงดราม่า เล่นใหญ่ ทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ จนต้องยกเลิกสัญญาการเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เอากลางทาง เอาแล้วไงครับ ไฟเริ่มจะลุก แต่ดูเหมือนจะเป็นจ้าวเหวินจั๋ว ทะเลาะกันกับกองถ่ายมากกว่า มาเกี่ยวข้องกับปู่ดอนนี่เยนยังไงล่ะครับเนี่ย หนึ่งวันเท่านั้นครับ จ้าวเหวินจั๋วได้ออกแถลงการณ์ห้าข้อ ตอบโต้กองถ่ายถึงเรื่องการประท้วงไม่แสดงภาพยนตร์พยัคฆ์ร้ายพันเก๋า โดยชี้แจงว่าตัวเองไม่ได้มีผู้ช่วยในกองถ่าย เจ็ด คน อย่างที่ทุกคนร่ำลือกัน และก็ไม่เคยเลิกกองก่อนคนอื่น ไม่เคยดึงดราม่าเรื่องใดๆทั้งนั้น หลังจากแถลงการณ์ครับ ยังโพสต์ในเวยโป๋สองข้อความติดเลย ตอนกลางเดือนมีนาคม อันแรกครับ เนื้อหาว่า ความจริงท้ายที่สุดต้องกระจ่างสู่โลกอย่างแน่นอน ผมเปิดโปงคนที่อยู่หลังกองถ่ายคนนั้นแน่ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมเสมอ ยังไงผมก็ไม่ก้มหัวให้จอมเล่นละคร ใช้คำว่าซี่ป้านะครับ และอีกข้อความหนึ่งครับว่า คนที่ดึงดราม่าเป็นคนอื่น คนผู้นี้ไม่เพียงเล่นใหญ่ แต่ยังชอบโยนความผิดมาหาคนอื่นด้วย ค่าเสียหายที่เกิดจากการหยุดกองถ่ายสิบกว่าวัน ล้วนโยนมาให้ผมผิด ท้ายที่สุด เตะผมออกไปโดยไม่บอกกันล่วงหน้า ทำร้ายชื่อเสียงของผมอีก คนคนนี้เป็นจอมเล่นละครอย่างแท้จริง แม้ว่าผมจะต้องถูกแบน ผมจะประกอบอาชีพเป็นนักแสดงต่อไปไม่ได้แล้วในธุรกิจนี้ ผมก็ต้องพูดออกมา เรื่องนี้จบลงด้วยการยกเลิกสัญญาของจ้าวเหวินจั๋ว น่าเสียดายแทนคอหนังบู๊ทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้เห็นสองคนนี้ห้ำหั่นกันบนจอเงิน ภาพยนตร์แน่นอนว่าถ่ายทำต่ออย่างราบรื่น แต่ดราม่าของเรายังไม่จบครับ ดอนนี่เยนไม่เสียทีเป็นพยัคฆ์เฒ่า ตอบโต้จ้าวเหวินจั๋วในเวยโป๋วันเดียวกันนะครับ ด้วยการโค้ดข้อความของคนอื่นมา จิกกัดจ้าวเหวินจั๋วว่า คนต่ำต้อย ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะไม่ยอมเสียสละตัวเอง และก็ยังโพสต์อีกข้อความหนึ่งครับว่า ผิดหวัง เจ็บปวด แต่ไม่หวั่นไหว วันนี้ต้องเดินหน้าถ่ายภาพยนตร์ต่อ ต้องถ่ายทำให้ดีขึ้นแน่นอน ไม่เท่านี้ครับ ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบสาม ในงานแถลงข่าวของหนังพยัคฆ์ร้ายพันเก๋า ดอนนี่เยนก็พูดกับผู้สื่อข่าวว่า ต่อไปนี้ผมต้องป้องกันการโดนดึงขาหลัง และต้องป้องกันโดนลอบแทงจากข้างหลังด้วย ผมผิดหวัง ปวดใจ แต่ก็ต้องยืนหยัดต่อ ต้องไม่โลเล ต่อจากนี้ผมจะถ่ายภาพยนตร์ต่อ และจะแสดงให้ดีขึ้นด้วย จากนั้นครับยังพิมพ์เพิ่มในเวยโป๋อีกว่า ผมอยู่ในวงการนี้มาหลายปี อะไรก็เจอมาหมดแล้ว แหม่ประโยคนี้ดูปล่อยวางนะครับ แต่ประโยคต่อมาครับ จิกกัดจ้าวเหวินจั๋วต่อว่า พวกคุณไม่ต้องสนหรอกว่าผมได้ค่าแสดงเท่าไหร่ เพราะไม่ว่าครั้งไหน ผมล้วนใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อแสดงหนัง คุณจะประสบความสำเร็จได้ ต้องจ่ายราคานะรู้ไหม ผมแปลไทยเป็นไทยให้อีกรอบนะครับ ดอนนี่เยนพูดว่า คนดังต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา แต่ประโยคสุดท้ายครับ ยังเพิ่มเติมอีกประโยคหนึ่งว่า ไม่ว่าจะอย่างไร คุณต้องเดินในทางที่ถูกต้อง ไอ้ยา ประโยคนี้มันด่าใครล่ะครับเนี่ย ว่าเดินผิดทาง แม่ทัพเปิดฉากให้แล้ว ชาวเน็ตจีน ผู้เป็นด้อมของจ้าวเหวินจั๋ว และด้อมของดอนนี่เยน มีหรือจะรอช้า วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปลายนิ้ว สงครามครั้งนี้ ลากเอาคนในวงการบันเทิงมาเกี่ยวข้องด้วยเพียบ ใครที่ยืนข้างจ้าวเหวินจั๋ว และยืนข้างดอนนี่เยน ก็ถูกชาวเน็ตฝ่ายตรงข้าม ถล่มเอาซะซีดไปตามๆกัน อย่างเช่น ซูฉี ที่เคยร่วมงานกับดอนนี่เยน ในเรื่อง จิงอู่เฟิงหยุน ก็ต้องปิดเวยโป๋จากการโดน harassment นะครับ เฟิงเสี่ยวกังผู้กำกับดังที่เคยร่วมงานกับซูฉีเรื่องเฟยเฉิงอูเหล่าก็ออกมาวิจารณ์ชาวเน็ตนะครับว่าสิ่งที่ทำกับซูฉีเนี่ยมันเกินไปไหม ลุงเฟิงคงจะประมาทชาวเน็ตจีนไปเยอะเลยครับชาวเน็ตจีนนี่โหดแท้ๆด่าเฟิงเสี่ยวกังว่าเป็นของใช้ของผู้หญิงหรอปกป้องกันแบบนี้นี่มันผ้าอนามัยวิสเปอร์ที่ออกเสียงภาษาจีนกลางว่าคู่ชู่เป่าหรือแปลตรงตัวว่าปกป้องน้องสาวให้ปลดปล่อยได้ปลอดภัย คำว่าปลดปล่อยเป็นตัวอักษรเดียวกันกับตัวอักษรชูในชื่อของซูฉีนั่นเองครับแม่คิดได้ยังไง อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่น้อยหน้านะครับอย่างมี่ดาราสาวที่ออกมายืนข้างจ้าวเหวินจั๋ว ว่าจ้าวเหวินจั๋วไม่ใช่คนชอบดึงดราม่าก็ทำเอาโดนวิจารณ์ไปเยอะเลยครับเล่นเอาไม่กล้าเปิดมือถือกันเลยทีเดียว และข่าวตามเว็บไซต์วงการบันเทิงจีนก็ลือกันว่าดอนนี่เยนโกรธหยางมี่จากการไปยืนข้างจ้าวเหวินจั๋วไปเป็นสิบปีเลยนะครับ หลังฝุ่นสงครามนี้เริ่มจางลงทุกท่านเห็นเลยนะครับว่าใครหมู่ใครจ่า ดอนนี่เยนเปล่งปลั่งเป็นดาวค้างฟ้าเรื่องยิปมันทำเอาดอนนี่เยนขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพนักแสดงปัจจุบันเรียกได้ว่าแทบไม่มีใครไม่เคยได้ยินชื่อลุงดอนนี่ กลับกันครับจ้าวเหวินจั๋วมีชีวิตที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ซึ่งวิเคราะห์กันได้ง่ายๆว่าบุคลิกที่ไม่ยอมคนของจ้าวเหวินจั๋วนี่เองที่พาเขาเข้ามาสู่จุดนี้ ดาราค้างฟ้าของฮ่องกงอีกคนนึงนะครับเลสลี่จางเคยพูดถึงจ้าวเหวินจั๋วไว้ว่า บุคลิกของจ้าวเหวินจั๋วตรงเกินไปเขาไม่เข้าใจเรื่องการจัดการอารมณ์คนจะอยู่ในวงการมายายาก ไม่น่าเชื่อว่าสิบปีหลังการเสียชีวิตของเลสลี่จางเรื่องนี้กลับเป็นเรื่องจริง จ้าวเหวินจั๋วได้รับอิทธิพลไปเต็มๆจากเรื่องนี้หายหน้าหายตาไปเป็นทศวรรษ ช่วงหายจากวงการบันเทิงจ้าวเหวินจั๋วไปประกอบอาชีพเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยกีฬาปักกิ่ง มีบทบาทบนจอเงินเรื่องเล็กเรื่องน้อยบ้างแต่ก็ไม่ปังเหมือนก่อนแล้วนะครับ จ้าวเหวินจั๋วกลับมาให้แฟนๆคิดถึงได้จริงๆจังๆนะครับก็ในปี สองพันสิบแปด ที่ได้เป็นนักแสดงนำของซีรีส์หวงเฟยหง และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จ้าวเหวินจั๋วโชว์หุ่นล่ำบึกครับมาออกรายการพี่ชายที่แบกหนามฝ่าขวาก ซึ่งรายการบันเทิงนี้ออกทางผิงกัวทีวีนะครับ รายการนี้ย้ำเตือนความจำของทุกคนขึ้นมาอีกครั้งว่าชะตากรรมของจ้าวเหวินจั๋วน่าสงสารเพียงใด หลายปีผ่านมาดอนนี่เยนเองก็มีเหตุการณ์น่าสนใจหลายอย่างเหมือนกันนะครับอย่างเช่นในปี สองพันสิบเก้า แบรนด์ฟิลิปไพน์แบรนด์เสื้อผ้าเยอรมันดันมีเสื้อผ้าที่เขียนว่า F U C K U China และมีตัวการ์ตูนที่เป็นชายจีนสไตล์โบราณเหมือนเป็นการ์ตูนล้อเลียนครับ รูปนี้ทำเอาชาวเน็ตจีนโมโหแล้วก็ทำเอาดอนนี่เยนผู้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ฟิลิปไพน์ต้องออกแถลงการประณามและยืนยันที่จะหยุดความร่วมมือกับแบรนด์ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกมาตุภูมิเด็ดขาด เรื่องดราม่าของแบรนด์ฟิลิปไพทำเอาชาวเน็ตจีนกลับมาขุดคดีเก่า หวังว่าดอนนี่เยนจะเอ่ยปากขอโทษจ้าวเหวินจั๋วเสียทีนะครับ ฟังดราม่าเรื่องนี้แล้วเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป รู้สึกอย่างไร หรืออยากแชร์ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม ก็พิมพ์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน The Digest ตอนถัดไป ผมพันธการอัศวโชค สวัสดีครับ